ฉันเก่งสระอี
ตัวชี้วัดการเรียนรู้ หนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ สอง บอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทย สาม เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ สี่ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด สระอีมีเสียงยาว ใช้เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะ การอ่านแจกลูกและสะกดคำ
อี อ อี อี กี กอ อี กี จี จอ อี จี ชี ชอ อี ชี ดี ดอ อี ดี ลี ลอ อี ลี วี วอ อี วี ตี ตอ อี ตี สี สอ อี สี
ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำกันค่ะ
ฝึกอ่านคำสระอี อี จี มี ดี สี นี
เรามาเล่นเกมทายคำกันดีกว่าค่ะ นักเรียนลองทายสิคะว่าคำต่อไปนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า จี จออีจี
คำนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า วี วออีวี หนูน้อยคนเก่ง
ต่อไปเรามาอ่านสะกดคำกันนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า ใจดี จอไอใจ ดออีดี ใจดี
คำนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า นาที นออานา ทออีที นาที
คำนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า จำปี จออำจำ ปออีปี จำปี
คำนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า วิธี วออีวิ ทออีที วิธี
คำนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า อีกา ออีอี กออากา อีกา
คำนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า ตาดี ตออาตา ดออีดี ตาดี
คำนี้อ่านว่าอะไร
คำนี้อ่านว่า ทีวี ทออีที วออีวี ทีวี ต่อไปเพื่อนๆมาคัดคำสระอีกันนะครับ นออีนี มออีมี รออีรี ฝออาฝาชออีชี วอโองอวงรออีรี พออาพาทออีที วออาวารออีรี ชออะชะนออีนี สออำสำลออีลี เย้ หนูน้อยคนเก่ง
ในครั้งนี้ถ้านักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำแล้วก็เขียนยังไม่คล่องนะคะ นักเรียนต้องฝึกหลายๆรอบนะคะ แล้วนักเรียนจะสามารถทำได้ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย